ว่าด้วยเรื่องคลิปงานเว่ยป๋อครั้งนี้ เรียกได้ว่าคนที่เสียอาการหนักที่สุด คงหนีไม่พ้นพี่หลิงเลยทีเดียว ตอนแรกบรรยากาศเหมือนจะราบรื่น เป็นการพูดคุยถึงเรื่อง การให้กำลังใจกันก่อนขึ้นเวทีรับรางวัล แต่ดันมีโมเมนต์เด็ดเกิดขึ้น เพราะน้องออมเผลอหอมพี่หลิงไปแบบไม่ทันตั้งตัว พี่หลิงเล่าให้นักข่าวฟังด้วยสีหน้ายังเก็บอาการไม่อยู่ว่า ปกติน้องออมไม่จุ๊บ ทันทีนั้นคนน้องก็รีบโต้กลับเสียงใสว่า ออมจุ๊บเหม่งจุ๊บหัว คนพี่ก็เลยถึงกับไปต่อไม่เป็น ตอบแบบติดขัด อ่าโอเคก็ถูกเออใช่เปล่าอื้ม บ้าง ฟังดูทั้งประหม่าทั้งหัวใจเต้นแรง จนแทบไม่เป็นภาษาคน
ปกติน้องออมไม่จูบแล้วหลิงก็หลิงก็อ่าโอเคก็ถูกเออใช่ป่ะอืมป่ะแต่คือเขินคือเจเจก็เขินไง
เพราะคนเยอะไงวันนั้นน่ะ
ส่วนอีกคลิปที่กลายเป็นกระแสร้อนแรงไม่แพ้กัน คือนักข่าวถามถึงเพลงที่น้องออมร้องแซวกันว่า แฟนชื่อหลิงคอง น้องออมตอบสบายๆว่าแต่งเล่นๆ ร้องไปเรื่อย ตอนรอเข้ารายการ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่พี่หลิงดันถามย้ำว่า ร้องว่าอะไรนะ
น้องว่าอะไรนะ เออแล้วหลิงก็เขินด้วยโอเคเดี๋ยวน้องเขาเขิน
ทั้งๆที่ได้ยินชัด แต่เหมือนอยากให้คนน้องพูดซ้ำให้ชัดเต็มหู คราวนี้แหละน้องออมก็รู้ทันใจคนพี่ หันไปทำเพลงต่อพร้อมเน้นชัดๆ แฟนหนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะ หลิงคอง พอคำนี้หลุดออกมาเท่านั้น สองคนถึงกับสบตากันไม่ติด เขินจนเหมือนจะละลายไปทั้งคู่
แล้วแฟนหนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะ ลิงคอง อะไรล่ะจ๊ะ ลิงคอง
หลังจากนักข่าวแซวต่อว่า ทำไมไม่ใช้ชื่อตะวันล่ะคะ ทำไมถึงไปใช้ชื่อพี่หลิง ซึ่งตะวันก็คือชื่อบทบาทในซีรีส์ที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันอยู่แล้ว คนน้องตอบแบบง่ายๆแต่มีชั้นเชิงว่า มันเข้าจังหวะว่าซ่าน
มันมันเข้าเข้าเข้าจังหวะ
คำพูดของพี่หลิงลอยมาทันที
ไม่
เรียกได้ว่าจากสองเหตุการณ์นี้ พี่หลิงกับน้องออมไม่ได้พยายามปิดอะไรแล้วจริงๆ อะไรที่ใจอยากพูดอยากทำ ก็ดูจะปล่อยออกมาเต็มที่คนรอบข้างและแฟนๆ ก็ได้แต่นั่งยิ้มเอ็นดูมองดูความสุขของทั้งคู่กันไปเต็มๆ เพราะสุดท้ายเมื่อเห็นลูกๆมีความสุข แม่ๆก็พร้อมสนับสนุนไม่ว่าทางไหน